อันนี้ก็คือดินที่ผมบอกว่าเขาเป็นเนื้อดิน นะอันนี้คือจะเป็นเนื้อดินเขาจะผสมดินค่อนข้างเยอะ เป็นพวกดินเหนียวบ้างหรือว่าอะไรบ้างนะครับเหตุผลที่ผมใช้ตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้จะเริ่มเอามาผสมแล้วเพราะใบก้ามปูที่หมักเองมันหมดแล้วนะ ก็คือตัวนี้ต้องบอกว่า สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะก็นี่เลยเราจะมาผสม ดินปลูกนะครับที่เพื่อนๆหลายท่านนะครับถามผมว่า ตอนนี้คือดินใบก้ามปูมันหาไม่ได้แล้วนะครับแล้ว เราจะเอาอะไรปลูก โคโลคาเซียดีนะครับบอนโคโลคาเซียหรือว่าบอนเราอะนะฮะว่าเราจะเอาอะไรปลูกซึ่งมันก็เป็นชะตาเดียว <laughs> เป็นชะตาเอ้ย อ่ามันก็เป็นชะตากรรมเดียวกับผมนั่นแหละนะผมก็จะใช้นี่เลยครับดินพวกดินถุงต่างๆนะฮะแต่ว่าเราจะแยกเป็นหนึ่งก็คือมันจะเป็นดิน อ่าดินถุงอะที่เป็นเหมือนอ่า แกลบดำนะครับหรือว่าเป็นพวก อ่าอะไรอะแกบเผาแกบดำอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ผสมพวก ใบกัมปูอะไรอย่างเงี้ยนะมันผมจะมีสองแบบนะจะมีจะมีแบบนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ จะมีแบบนี้ นี่ จะมีขุยไผ่นะพวก ขุยไผ่เอ่อขุยมะพร้าวอะไรประมาณนี้ นะแล้วก็อันนี้มันจะเป็น อันที่บอกอะไรเนี่ยจะเป็นพวกมีขี้เถ้าแกบนะขี้เถ้าแกบแกบดิบขุยมะพร้าว เปลือกมันสำปะหลังนี่ อบแห้งเออนี่นะผมก็จะหามาสามตัวแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ จะเป็นดินคือเนื้อดินจะเยอะครับ นะครับอันนี้คือจะเป็นเนื้อดินเยอะอันนี้ก็เป็นพวกดินหมักใบก้ามปูเหมือนกันแต่ว่าเขาจะมีจำนวนเนื้อดินค่อนข้างเยอะกว่า นะ ก็จะเป็นอันนี้เหตุผลว่าทำไมนะครับต้องใช้สามตัวนี้เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ ยังไงซะพวกตระกูลบอนทั้งหลายเขาก็ชอบดินนะครับเพื่อนๆนะฮะเราก็จะใช้ทั้งสามตัวนี้เอามารวมกันเลยใครไม่มีก็ใช้ดินถุงปกติก็ได้ครับนะแล้วก็ ผสมมะพร้าวสับ นี่ถ้าใครไม่มีก็ผสมมะพร้าวสับ อันนี้คือต้องบอกก่อนว่ามันเป็นไม้อนุบาลนะพอไม้อนุบาลเราก็จะใช้ประมาณนี้มะพร้าวสับก็ผมแช่น้ำไว้ก่อนนะครับพวก มะพร้าวสับนะ แช่ไว้หลายวันแล้วแล้วก็เอาออกมานะแช่สี่สักห้าวันแล้วล่ะแล้วก็เอาออกมาไว้ข้างนอกใส่เข่งวางไว้เวลาจะใช้เราก็ลดน้ำลงอีกทีหนึ่งนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คือผมจะมาทำการ แยกอนุบาลนะครับเจ้า Colocasia นะครับ เลมอนลามเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ คือมันมีบางต้นที่ ที่สูงเราก็ควรจะแยกได้แล้วครับแล้วผมไม่มีเวลา เนี่ย นะมันอยู่ในนี้แหละ อาจจะมองไม่ค่อยเห็น เนี่ยเห็นไหมเพื่อน ต้นสูงสูงแล้วเนี่ย นะ ไม่ได้แกะดูก็เดี๋ยวค่อยค่อยมาแกะให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะจะประมาณนี้ครับ อ่ะมันจะมืดๆหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับก็มันดึกแล้วเนาะ อันนี้คือเราจะตั้งหลักก่อนนะก็คือตัวนี้อ่ะเดี๋ยวให้มองมุมกว้างดีกว่า โอเคอันนี้คือมะพร้าวสับนะครับมะพร้าวสับเนี่ย ผมจะใช้มะพร้าวสับหนึ่งส่วนเราตีเป็นหนึ่งส่วนนะแล้วก็อันนี้ก็คือดินที่ผมบอกว่าเขาเป็นเนื้อดิน นะอันนี้คือจะเป็นเนื้อดินเขาจะผสมดินค่อนข้างเยอะ เป็นพวกดินเหนียวบ้างหรือว่าอะไรบ้างนะครับเหตุผลที่ผมใช้ตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้จะเริ่มเอามาผสมแล้วเพราะใบกะปูที่หมักเองมันหมดแล้วนะ ก็คือตัวนี้ต้องบอกว่า ยังไงซะต้นไม้นะครับก็ต้องการธาตุรองนะครับธาตุ ธาตุอาหารรองเนี่ยต้องบอกกันว่ามันก็เป็นพวกแมกนีเซียมสังกะสีโบรอนอะไรพวกนี้แล้วก็มีมากมายนะครับประมาณ สองถึงสามร้อย ชนิดธาตุรองพวกธาตุรองเนี่ยต้องบอกว่ามันจะหาได้จากดินพวกนี้แหละครับ นะฮะเราก็จะมีตัวเนี้ยนะฮะก็คือช่วยเสริมในลักษณะของธาตุรองแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ที่บอกก็คือมันจะเป็นดิน อ่าเขาเรียกว่าขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวแกลบ นะครับนี่ ก็จะประมาณนี้พวกนี้จริงๆมันเป็นพวกดินเพาะชำเนาะสำหรับอ่าดินดินเพาะปลูกอ่ะพวกเนี้ยพวกเมล็ดพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเอามาผสมเพื่อให้มันเบานะครับแล้วก็เขาก็จะมีความอุ้มน้ำนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็เป็นดินอ่ามูลไส้เดือนดินแกลบอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่สูตรนะฮะพวกนี้ก็แล้วแต่ว่า ใครจะหาได้ตามพื้นที่ต่างๆเนาะ ส่วนส่วนบางที่ผมว่าอย่างเงี้ยน่าจะ น่าจะมีเยอะพวกแปดถุงร้อยอ่ะพวกนี้จะเป็นจะเป็นเจ็ดถุงร้อยนะฮะแล้วก็หกถุงร้อยพวกเนี้ยพวกนี้ก็ของผมมันจะมีสูตร อี เอ็ม นะก็คือตัว ตัวที่เคยให้ดูนะฮะมันจะมีสูตร อี เอ็ม ตัวนึงนะครับเพราะว่าผสม อี เอ็ม มาด้วยตัวนี้คือมันจะเป็นพวกหัวเชื้อซูเปอร์หัวเชื้อนะผมก็จะหาซื้อตัวนี้มามาไว้ผสมกับอ่าในการปลูกต่างๆนะ ก็คือมะพร้าวสับนะครับหนึ่งส่วนแล้วก็ดินที่เป็นดินนะครับดินที่เป็นดิน หนึ่งส่วนไอ้นี่หนึ่งส่วนครึ่งส่วนดินที่เป็นดินครึ่งส่วนแล้วก็ ดินนะที่เป็นผสมแกลบด้วยนะครับขุยมะพร้าวแกลบครึ่งส่วนนะครับแล้วก็พวกดินที่ผสมมูลไส้เดือนอยู่แล้วที่เขาหมักไว้แล้วนะอีกครึ่งส่วน ก็หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวให้ให้ดูนะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ผสมคลุกเข้าให้ให้เข้ากันนะครับเราก็เราก็จะมาทำการปลูกในส่วนของอ่าไม้อนุบาลข้อนะครับของโคโลคาเซียนั่นเองผมก็จะใช้สูตรนี้นะ นะฮะสำหรับเอาไปปลูกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวตอนนี้คือก็จะคลุกเข้าให้เข้ากันแล้วครับนะต้องขออนุญาตหยุดคลิปไว้ก่อน ก็หลังจากนะครับที่ผสมดิน นะครับ ดินปลูกไปแล้วเนาะ ก็เนื่องจากผมไม่อยู่นะครับ มีเด็กฝึกงานมาก็ใช้เด็กฝึกงานแยกนะครับ ปลูก เจ้าโคโลคาเซียนะครับ เลมอนลามนะครับ ก็ได้ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด กระถางนะครับ มี ยี่สิบเจ็ด ข้อ นะก็จริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพื่อนๆก็คือ เอ่อวัสดุที่เพื่อนๆดูไปใช่ไหมก็ถ้าไม่มีใบก้ามปูหมดอะไรหมดผมก็จะใช้วัสดุแบบนี้แหละครับทำการปลูกนะ อันนี้ก็คือ ปลูกได้ละหนึ่งวัน นะครับ บางต้นก็อาจจะมีแบบว่าใบ นะครับที่ งอไม่บ้างนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้เปิดถุงอากาศ ก่อนนะ เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะมีแบบพวกต้นเล็กๆอะไรอย่างงี้ไง ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเอาออกมาปลูกหรอกเนี่ย สักสองเซนมั้งเนี่ย <laughs> ต้นนี้ ต้นนี้ดูสักสองเซนมั้งแต่ต้นเล็กไม่มีช้ำเลยนะดูดิ <laughs> ส่วนต้นใหญ่ๆก็คือมีช้ำไม่ใช่มีช้ำมีใบแบบงอๆบ้าง แล้วก็กะจะย้ายแค่ต้นก้านสูงๆยาวๆนะเพราะว่า ต้นเขาสูงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไม่สวยทรงมันไม่สวย Colocasia ก็ตามนั้นนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพแทรกนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาถ่าย ภาพบางส่วนเก็บไว้ผมแล้วนะฮะ ผมก็ไม่คิดว่าจะเอาออกมาหมดเลย ก็สรุปก็คือ นำออกมาทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะอันนี้คือ อ่า ไม่ใช่วันแรกสิ ก็ ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาหรอกประมาณ ห้าหก ชั่วโมงที่ผ่านมาสภาพตอนนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาตามเก็บข้อมูลให้เพื่อนๆไปเรื่อยๆนะครับ ว่ารอบนี้นี่ยี่สิบเจ็ดกระถาง จะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ ชำข้อไหลที่ชำด้วยสเปกนัมมอสนะครับแล้วก็ เอามาลงวัสดุปลูกที่ผมใช้นะครับ แล้วก็ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ คือดินน่ะมันมี ดินที่มันเป็นดินที่เขาหมักอยู่แล้ว มันมีปุ๋ยอยู่แล้วนะเพื่อนๆ ผมก็จะใช้แค่นี้แล้วปุ๋ยยังไม่ใส่ปุ๋ยเนี่ยเราจะไปบำรุงทีหลังอย่างทุกครั้งไม่ว่าจะปลูกอะไรก็แล้วแต่ถ้าสเต็ปผมนะ ต้องบอกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็เป็นวิธีทำของผมเองนะครับ คือไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด แต่ว่าผมจะทำลักษณะนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเอาไปเป็นแนวทางได้นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นสเปกนัมมอสอันนี้จะอยู่ตรงไฟนะหลากสีหน่อย <laughs> นะเป็นไฟเลี้ยงต้นไม้ ตรงนี้ไม่ต้องทิ้งนะ พอเราใช้เสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องทิ้งนะครับ อ่าถ้าเราชำลักษณะแบบนี้เราสามารถเอาไปแช่น้ำยาเร่งราก แล้วก็น้ำยากันราแล้วก็นำมาใช้ต่อได้นะครับ เพราะว่าการชำเนี่ยนะครับ คืออย่างที่บอกไปแหละ ต้นพืชอ่อนพวกนี้คือมันไม่จำเป็นต้องใช้สารอาหารเยอะนะครับ เพราะว่าผมจะเปรียบเทียบจากการตอนกิ่งนะครับ เหมือนพวกผมตอนกิ่งฝรั่งหรือว่าตอนกิ่งมะเดื่ออย่างเงี้ยฮะคือ เราจะใช้แค่ขุยมะพร้าวแช่น้ำใช่ไหมแล้วก็ ไปทำการตอนมันก็จะมีรากออกมา อันนี้ก็เหมือนกันสแฟกนัมมอสคือการดึงรากนะครับเขาออกมานั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องใส่ปรุงใส่ปุ๋ยอะไรตั้งแต่ตอนเด็กๆอย่างที่บอกเราเรียกรากแล้วก็เราใช้วัสดุแค่บางส่วนแค่นั้นที่จะทำให้เขาเจริญเติบโตแล้วเราจะต่อยอดด้วยการใส่ปุ๋ยอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะครับก็คือผมจะทิ้งนะครับ Facebook ส่วนตัวไว้ให้อาจจะตอบช้าหน่อยแต่ว่ารับรองเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจประจำวันจะต้องทำด้วยเนาะส่วนคอมเมนต์ใน YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยก็เช่นกันนะครับเพราะว่าต้องทำภารกิจแล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยหน่อยก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนั้นท่านแล้วใครที่ จะถามผ่าน Facebook นะครับรบกวนนะครับแอดข้อความเข้ามาก่อนว่าติดตามมาจาก YouTube แล้วเขียนปัญหาของเพื่อนๆน่ะทิ้งไว้เลยว่าเกิดปัญหาอะไรติดขัดอะไรแล้วผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ